KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก
Quick Meal รายการที่จะพาคุณไปรู้จักอาหารในหลากหลายแง่มุม
เสิร์ฟอาหารสมองกันแบบควิก
ที่รู้แล้วจะทำให้การกินของคุณอร่อยขึ้น สนุกขึ้น
กับเรื่องที่ว่าสารพัดวิธีแก้เผ็ดแบบได้ผล เราไม่ได้จะมาบอกวิธีเอาคืนใครนะคะ ว่าไปตามความหมายล้วนๆ คือแก้เผ็ดจากการกินพริก กินพริกแล้วต้องเผ็ดเป็นสิ่งที่ใครๆก็รู้ค่ะ แต่ครั้นจะไม่กินบางทีก็ทำใจไม่ได้ เพราะอาหารหลายอย่างมันอร่อยเด็ดแซ่บซีดก็เพราะความเผ็ดนี่แหละ สายอยู่เพื่อกินอย่างเราจึงยึดคติกินไว้ก่อน เผ็ดร้อนค่อยหาทางแก้กันทีหลังค่ะ ซึ่งร้อยทั้งร้อยเนี่ยพอเจอความเผ็ดร้อนของพริกเข้าไป ก็มักจะแก้แบบอัตโนมัติ ด้วยการคว้าน้ำมาดื่มบรรเทาความแสบร้อนในปาก หารู้ไหมว่าน้ำช่วยอะไรไม่ได้เลยค่ะ แถมยังจะทำให้ปากเบิร์นกว่าเดิมอีก เพราะไปช่วยกระจายความเผ็ดให้ทั่วถึงทั้งปากค่ะ คราวนี้ก็สงสัยกันอีกว่า ถ้าดื่มน้ำไม่ได้แล้วจะทำยังไงล่ะ ก็ต้องย้อนกลับไปดูสาเหตุนะคะ ว่าที่กินพริกแล้วทำให้เกิดความเผ็ดเนี่ย มันเป็นเพราะเจ้าฤทธิ์เดชของสารแคปไซซินที่มีอยู่มากในพริก พอแคปไซซินไปโดนเยื่อบุหรือเนื้อเยื่อต่างๆในช่องปาก มันก็จะไปกระตุ้นปลายประสาททำให้เกิดความรู้สึกแสบร้อนขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะจะทำให้หายเผ็ดเนี่ยแปลว่าเราต้องหาวิธีขจัดเจ้าสารแคปไซซินให้หมดออกไป ซึ่งย้ำอีกครั้งนะคะว่าการดื่มน้ำเนี่ยไม่สามารถกำจัดเจ้าสารแคปไซซินนี้ไปได้ค่ะ สิ่งที่จะช่วยขจัดเจ้าสารแคปไซซินไปได้ก็มีดังนี้ค่ะ คือนม ในนมมีโปรตีนชื่อคาเซอิน ที่จะไปดึงแคปไซซินจากปลายประสาท แล้วกำจัดมันทิ้ง จึงทำให้ความเผ็ดหายไปได้ โดยนมเย็นๆนะคะ จะช่วยให้หายเผ็ดได้ดีกว่าอุณหภูมิปกติ วิธีที่ได้ผลที่สุดคือให้อมกลั้วไว้ในปาก แล้วบ้วนทิ้ง หรืออยากดื่มลงไปก็ไม่มีใครว่าค่ะ แต่การกลั้วแล้วบ้วนเนี่ยจะช่วยให้หายเผ็ดได้ดีกว่า นอกจากนมแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์จากนมอย่างเช่นโยเกิร์ต ไอศครีม ชีส ก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ เพราะมีสารคาเซอินเหมือนกัน ต่อมาเป็นน้ำมะนาวและมะเขือเทศ ถ้าเกิดมีผลสด จะหยิบมะเขือเทศใส่ปากเคี้ยวเลยก็ได้ค่ะ หรือจะดื่มน้ำมะเขือเทศ น้ำมะนาว น้ำส้มก็ได้ เพราะรสเปรี้ยวมีฤทธิ์เป็นกรด แต่สารแคปไซซินเป็นด่าง เมื่อกรดกับด่างมาเจอกันก็เกิดปฏิกิริยาทำให้ความเผ็ดลดลงค่ะ ต่อไปเป็นน้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะพร้าว แคปไซซินเนี่ยละลายได้ดีในน้ำมันและไขมัน การอมน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันมะพร้าว กลั้วไว้ในปากและบ้วนทิ้ง จึงช่วยละลายสารแคปไซซินให้หมดไป หรือถ้าหาน้ำมันใกล้มือไม่ได้ จะหยิบของทอดของมันอย่างไก่ทอดหมูทอด เคี้ยวๆ เพื่อช่วยบรรเทาความเผ็ดก็ได้เหมือนกันค่ะ สำหรับวิธีต่อไปนะคะ เป็นวิธีที่เหมาะกับสาย hardcore ทรมานที่สุด ก็คือการดื่มน้ำอุ่น เนื่องจากน้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยละลายเจ้าสารแคปไซซินที่เกาะอยู่ในปาก หรือจะใช้วิธีกลั้วไว้ในปากและบ้วนทิ้งก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ขณะที่กลั้วอยู่ในปากนั้นก็ถือว่าโหดร้ายพอตัวค่ะ เพราะทั้งความแสบความร้อนเนี่ยทำเอาน้ำตาร่วงเลยทีเดียว วิธีต่อมาเมื่อรู้สึกเผ็ดเนี่ยให้กินข้าวหรือขนมปังตามเข้าไปเยอะๆค่ะ เพราะความหวานจากแป้งในข้าวหรือขนมปังเนี่ยจะช่วยดูดซับสารแคปไซซินออกไปได้ ต่อไปก็คือวิธีอมเกลือไว้ในปากเพื่อรับรสเค็มเข้ามาแทนที่ความเผ็ด พอเกลือละลายจนหมดเนี่ยความเผ็ดร้อนในปากก็จะลดลงตามไปด้วยค่ะ วิธีต่อมาก็ออกจะหวานๆหน่อยนะคะ นั่นก็คือการอมน้ำตาลหรือน้ำผึ้งกลั้วไว้ในปากสักพักค่ะ เพื่อให้รสหวานเนี่ยกลบความเผ็ดร้อน มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์รองรับด้วยนะคะว่าเจ้าหน่วยวัดความร้อนของพริกที่เรียกว่าหน่วยสโควิลเนี่ยสามารถนำมาใช้คำนวณเพื่อหาปริมาณความหวานที่ใช้ลดความเผ็ดร้อนได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวค่ะ แคปไซซินเนี่ยละลายในไขมันได้ดีมาก และแอลกอฮอล์ก็เป็นตัวทำละลายที่ช่วยชะสารที่ละลายในไขมันได้ดี แต่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของแอลกอฮอล์และความเย็นด้วย การดื่มแอลกอฮอล์ดีกรีสูงและเย็นจัดจะช่วยดับความเผ็ดได้อย่างเห็นผล แต่ถ้าดื่มแอลกอฮอล์ดีกรีต่ำ ไม่ว่าจะอุณหภูมิต่ำหรือสูงก็ไม่ช่วยอะไร แถมยังจะทำให้เผ็ดคูณ2คูณ3ไม่ต่างจากการดื่มน้ำเย็น ฉะนั้นถ้าใครจะใช้วิธีนี้นะคะ ก็ขอให้ดื่มแอลกอฮอล์เย็นเจี๊ยบและดีกรีสูงสุดไปเลยค่ะ กับแกล้มจะเผ็ดเดือดแค่ไหนรับรองว่าเอาอยู่ วิธีสุดท้ายออกจะเลอะๆสักหน่อยนะคะ ก็คือการปล่อยให้น้ำลายไหล ข้อนี้เนี่ยแนะนำให้ทำตอนอยู่คนเดียว เนื่องจากสภาพจะไม่ค่อยสวยน่าดูเท่าไหร่ ก็คือให้อ้าปากแลบลิ้นแล้วปล่อยให้น้ำลายไหลออกมา พอน้ำลายหยดติ๋งๆสัก 3-4 หยดเนี่ย ความเผ็ดร้อนก็จะหายเป็นปลิดทิ้งไปเลยค่ะ เพราะเมื่อเกิดอาการแสบร้อนในปาก ร่างกายจะขับน้ำลายออกมาเพื่อชะล้างสารแคปไซซินโดยอัตโนมัติ แต่ระหว่างที่รอให้น้ำลายกลั่นออกมาเนี่ยก็ทรมานเอาเรื่องอยู่นะคะ ยังไงก็ลองนำวิธีเหล่านี้ไปเลือกใช้กันดูนะคะ
KRUA.CO Podcast เพราะอาหารไม่ใช่เรื่องเล็ก